คุณรู้ไหมคะว่าสาหร่ายสีแดง ชื่อ Haematococcus pluvialis ถูกยกให้เป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์แห่งสารต้านอนุมูลอิสระ เมื่อเผชิญกับแสงแดดแรง หรือสิ่งแวดล้อมที่กดดัน สาหร่ายชนิดนี้จะสร้างเกราะสีแดงสดขึ้นมา เกราะนั้นก็คือ Astaxanthin สารสีแดงที่ทำให้กุ้งและปูมีสีสวยสด งานวิจัยบางชิ้น รวมถึงจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดรายงานว่า Astaxanthin มีศักยภาพด้านการต้านอนุมูลอิสระสูงมาก และที่น่าสนใจคือ สามารถผ่านไปถึงสมองและดวงตาได้ ในหลายประเทศก็มีการศึกษาพบความเชื่อมโยงว่า ผู้ที่ได้รับ Astaxanthin อย่างต่อเนื่อง อาจมีแนวโน้มสุขภาพผิวและสมรรถภาพร่างกายที่ดีขึ้น แต่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างสารนี้เองได้ จึงต้องได้รับจากอาหารหรือสิ่งที่เรากินเข้าไป ธรรมชาติจึงเหมือนมอบของขวัญจิ๋วให้เราผ่านสาหร่ายเล็กๆ ที่ดูธรรมดา แต่แอบซ่อนพลังที่น่าสนใจไว้มากมาย กดแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณนึกถึง เรื่องราวดีๆ ยังมีอีกเพียบ กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ